กรณีที่มีการเผยแพร่คลิปรถจักรยานยนต์ตำรวจจราจรนำขบวน VIP นะคะที่ กระจังหน้ามีสติกเกอร์คำว่าทองหล่อ Police นะด้านข้างรถติด 061 โดยมีชายแต่งกายชุดตำรวจยศพันตำรวจโทเป็นผู้ขับขี่นั้นเขาบอกว่าบชน.ขอชี้แจงกรณีดังกล่าวกองบัญชาการตำรวจนครบาล 5 ได้รายงานข้อเท็จจริงเบื้องต้นให้ทราบว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรตามคลิปดังกล่าวคือพันตำรวจโทสังเวียนคำรังสี สารวัตรจราจรสน.ทองหล่อซึ่งทางบชน.ได้สั่งการให้สน.ทองหล่อตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วนั้น มีคุณหมอท่านหนึ่งเนี่ย นั่งรถนะคะเบนซ์นะคะแล้วก็จะมีตำรวจเนี่ยก็เหมือนแบบอำนวยความสะดวกให้อะไรอย่างเงี้ยนะก็จริงๆแล้วก็มีคนสอบถามมาว่าเอ้ยจริงๆแล้วมีถึงขนาดเป็น VIP VVVIP ถึงขนาดมีแบบรถตำรวจนำเลยเหรอเขาก็ออกมาชี้แจงจริงๆไม่ใช่นะจริงๆก็บอกว่าเป็นการอำนวยความสะดวกเท่านั้นแต่ล่าสุดวันนี้นะคะเนี่ยพลตำรวจตรีจิรสันแก้วแสงเอกรองบชน.เนี่ยในฐานะโฆษกบชน.เนี่ยและพลตำรวจตรี นิธิธรนะคะก็รองบชน.เนี่ยในฐานะรองโฆษกก็ออกมาขอประชาสัมพันธ์ข่าวสารให้ประชาชนได้รับทราบบอกว่า กรณีที่มีการเผยแพร่คลิปรถจักรยานยนต์ตำรวจจราจรนำขบวน VIP นะคะที่ กระจังหน้ามีสติกเกอร์คำว่าทองหล่อ Police นะด้านข้างรถติด 061 โดยมีชายแต่งกายชุดตำรวจยศพันตำรวจโทเป็นผู้ขับขี่นั้นเขาบอกว่าบชน.ขอชี้แจงกรณีดังกล่าวกองบัญชาการตำรวจนครบาล 5 ได้รายงานข้อเท็จจริงเบื้องต้นให้ทราบว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรตามคลิปดังกล่าวคือพันตำรวจโทสังเวียนคำรังสี สารวัตรจราจรสน.ทองหล่อซึ่งทางบชน.ได้สั่งการให้สน.ทองหล่อตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วนั้นดังนั้นเพื่อให้การตรวจสอบข้อเท็จจริงนะข้อเท็จจริงเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะกองบังคับการตำรวจนครบาล 5 จึงได้มีคำสั่งบกน. 5 ที่ 233/2564 ลงวันที่ 5 พฤศจิกายน 64 คือวันนี้นะคะสั่งให้เจ้าที่ตำรวจรายงาน ตำรวจรายดังกล่าวปฏิบัติหน้าที่ประจำศูนย์ปฏิบัติการกองบังคับการตำรวจนครบาล 5 นะคะโดยให้ขาดจากต้นสังกัดทั้งนี้โดยมอบหมายให้พันตำรวจโทณรงค์วิทย์สุดกังวานรองผู้กำกับสจราจรสน.ทองหล่อปฏิบัติหน้าที่ควบคุมและอำนวยความสะดวกนะคะจัดการจราจรให้แก่ผู้ใช้ขับขี่ใช้ถนนในพื้นที่สน.ทองหล่อแทนเนี่ยค่ะเขาแจ้งมาว่าเขาเชือดแล้วนะคะเขาเชือดแล้วมีการสั่งย้ายเข้ากรมเข้ากองแล้วนะคะการที่บอกว่ามาอำนวยความสะดวกนะคะว่าเป็น VIP เนี่ยนะการที่ หลายคนก็มองว่าเอ้ยถึงขนาดมีขบวนนำเลยเหรอแต่หลายคนก็บอกว่าไม่เขาออกมาชี้แจงว่าไม่ใช่ขบวนนำเป็นแค่อำนวยความสะดวกแค่อำนวยความสะดวกก็ไม่ได้นะคะก็ไม่ได้นะคะก็ไม่ได้นะเพราะว่าตอนนี้ก็สั่งเรียบร้อยแล้วค่ะสั่งเชือดเรียบร้อยแล้วอันนี้ข่าวจากดาวแปดแฉกนะคะอันนี้ก็ทางเพจทนายคลายทุกข์ก็มีการแชร์มานะคะอันนี้ก็เป็นการเส้นอำนวยความสะดวก VIP นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยบอกได้เลยนะคะว่า ทำอะไรก็ต้องระมัดระวังนะคะเพราะว่าอะไรกล้องมันเยอะไปหมดเลย CCTV เนี่ยจริงๆมันไม่อาจจะไม่ใช่ CCTV หรอกกล้องมันไม่มีหรอกตามท้องถนนเนี่ยมันมีก็จริงแต่มันใช้ไม่ได้แต่ที่ใช้ได้คือส่วนใหญ่เป็นกล้องหน้ารถนะคะกล้องหน้ารถสมัยนี้ทุกคนไม่ว่าจะไปไหนมาไหนเนี่ยกล้องมันมีหมดแหละนะคะกล้องหน้ารถเราดีที่สุดแล้วนะคะใครที่ยังไม่ติดกล้องหน้ารถรีบไปติดซะเพราะว่าอะไรเป็นพยานหลักฐานได้ดีที่สุดนะมันมี2อย่างคือพยานหลักฐานสำหรับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมัดตัวเราเองถ้าทำไม่ถูกต้องถ้าทำไม่ดีก็จะมัดตัวเราเองถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดเราถูกรังแกถูกรังแกหรือไปพบเห็นเหตุการณ์ที่เขาเรียกว่าอะไรอะแบบเราจะ เห็นเหตุการณ์ที่แบบเกิดซึ่งหน้าอย่างเงี้ยเราก็สามารถมีหลักฐานในการที่เป็นพยานหลักฐานในการช่วยเหลือคนอื่นได้นะคะแล้วก็เป็นฮีโร่ได้เหมือนกันนะคะอันนี้มันเป็นคลิปหน้ารถของผู้หญิงคนหนึ่งนะเขานำมาเผยแพร่และสุดท้ายก็รู้แล้วใช่ไหมว่าเป็นใครนะคะเป็นหมอคนหนึ่งแหละมีเป็นหมอดังฝั่งแถวฝั่งธนบุรีเนี่ยนะก็ไปดูเองแล้วกันเป็นใครนะคะไม่ใช่ VIP ธรรมดานะ VVIP เลยทีเดียวแหละนะคะตอนนี้ก็ถูกเชือดเรียบร้อยแล้วนะคะท่านมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้เลยกับเรื่องนี้นะสำหรับการที่ตำรวจบอกว่าเฮ้ยมันเป็นแค่อำนวยความสะดวกเท่านั้นแหละนะคะอันนี้ท่านเห็นด้วยหรือเปล่าตอนนี้ก็เชือดไปเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วยังมีสติกเกอร์อีกนะว่าทองหล่อ Police นะมีรหัสเรียบร้อยเลยติดข้างรถติดข้างรถว่า061อ่ะเพราะว่าจราจรหรือตำรวจเขาจะมีรหัสของเขาจะมีโค้ดของเขาให้รู้เลยว่า นะแบบ รถหรือว่าโค้ดอันเนี้ยที่หมวกอันเนี้ยหรือรถคันเนี้ยเป็นของใครใครใช้ในขณะนั้นนะคะ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เราลูกหลาน ไทยเลือดในกายคือไทยด้วยกัน เหนือใต้กลางอีสานออกตกรวมกันเป็นรูปขวานทองให้เราได้เกิดอาศัยตอบแทนได้ด้วยการปกป้อง รวมใจประคับประคองตามคันลองของความเป็นไทย สำนึกชาติศาสตร์กษัตริย์แต่ยืนหยัดในสิทธิเสรี ภายใต้กฎเกณฑ์ที่มีเท่าเทียมกันนั่นคือหัวใจ คุณธรรมและความถูกต้องจะปกป้องแผ่นดินนี้ได้บ้านเมืองจะสิวิไล ลูกหลานไทยต้องร่วมใจกัน หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายท้า หนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายท้า หนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา